ဒီနေ့တော့กวัจะဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းလင်းလို့ပေးมาဖြစ်ပါတယ်။วัจะပုံမူတီးပြီးတော့အချိန်မှမတိုင်ခင်မှတာမှပဲဖို့ဆိုပြီးတော့ဒိဗေမျိုးမျိုးတုံလို့ရပါတယ်။ဥပမာวัจะလေးလေးနဲ့ကြည်လိုက်ကြရအောင်နော်။กวัจะถึงบ้านก็เที่ยงคืนแล้วกวัจะ go อချိန်မှလို့တုံထားပါတယ်။ถึงဆိုတာကရောက်တာบานဆိုတာကတော့เอง ก็เที่ยงคืนแล้วสุรากาโรตะกางจอเนบีกว่าจะถึงบ้านก็เที่ยงคืนแล้วอิมเปียย่วเดเฉยหมาตะการจอเนบีกว่าจะประสบความสำเร็จผมต้องล้มลุกคลุกคลานและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะโกดินยามามาจ่ายแขนนถตองทาบาเแอประสบสุรากาโรด้วยจงขันสายาระความสำเร็จสุรากาโรเอาเมียมู ผมต้องจนอกะล้ม look คลุคลานสุรากะอะเลเล่ปิょปิょเนี่ย widetilde จုံปีมาเปลี่ยนยงกันท่าราวပြောတာပါตะလုံးจินอะเดิบ ্বে อပြောရရင်เนาะล้มဆိาาုတာကတော့လဲကြတာ look ဆိုတာကတော့ถ่าတာคลุရဲ့အဓိပ္ပာယ်က जा တော့စုပ်แหนတာပါข้าวคลุกะปิဆိုလိะะု့ရှင်เนาะငပိထမင်းแหนလို့ပြောတာပါ คลานสุเรสักลงกาจารรตัวตัวเร่ที่ะกลมเลลงเปล่าไร่ล้มลุกลุกคลานสุราการ์โรเล่ๆปิวเน่เปลียนยงกานทารเรเลี่ยนชนะบ้าและปีดอฝาฟันสุราการอย็นใส่จอบพยดาบอุปสรรคสุราการอะแขดาซีกอบยาบ้าต่างๆอเมียวไม่รู้มาตีบุกี่ครั้งปัญจมากกว่าจะประสบความสำเร็จผมต้องล้มลุกลุคลาน และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไม่รู้กี่ครั้งมาเอาเมียเขงกะเร่เล่บิวบนะิวเนี่ย่ยยงการทาบิดแค่เครกโกยังใส่จบแคเคร,ประปัเจมานาวมาตีดอบูกว่าจะเข้าใจบทเรียนครูก็ต้องอธิบายซ้ำอีกรอบดีวา่าจะมาหรอกกว่าจะก็มาเบลต้องท้าบปเดเข้าใจน่าเล่เรบทเรียนสุรากาโรเตงกันซะครูเสียม,มากะ ก็ต้องอธิบายโซรากาชินปรายะแมซามแทบပြီးတော့อีกรอบဆိုรากาတော့နောက်တစ်ခေါက်လို့ပြောတာပါกว่าจะเข้าใจบทเรียนครูก็ต้องอธิบายซามอีกรอบสยามနောက်တစ်ခေါက်ถ้าရှင်းပြมาပဲ तू သင်ခန်းစာကိုနားလေတော့တယ် ฉันสมัครงานตั้งหลายที่กว่าจะได้ที่นี่ฉันสุรากางาสมัครงานสุรากาอัลลูเชลดาตั้งหลายที่สุรากาะเนียัตโดมยมยาลูเปียวราบะกว่าจะโกดินเยาม้าโูลตองทาบาเรได้ที่นี่สุรากาโรตินเยามายาบุกเนาะกว่าจะได้ที่นี่ฉันสมัครงานตั้งหลายที่กว่าจะได้ที่นี่่ินเยามายาบุนิยัดโดมยมยางาอัลลไลเชลเคยาเรลูเปียวราบะ